เราอยู่ไหน
ไม่รู้
ไม่รู้ทำไมมาด้วย
มาด้วยแส
เหนื่อยไหมนั่งรถ
มา
เป็นหนหวายบ่
หัว หน้าผากร้อน
อืม
หนูบ่สบายตัวบ่
เป็นเมื่อยอัน
แล้วค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีคุณยายก่อนสวัสดีสวัสดีครับ เสร็จแล้วค่ะ ไปไหนต่อ
ป้าจนหลง
ไปไหนต่อ
ใหญ่เนาะ
ไปโย
สูง
ไปโยตัส
เห็นแต่ยังน้อยเนาะ
ไปโลตัส ไปกัน ไปเลย
เอารถยนต์มาบ่ บ่มอเตอร์ไซค์เนี่ย บ่ เออ
นี่ คือบ่ ไปโลตัสกัน
เอาสิ
มือเป็นยังนะลองสติ๊กบ่
ลิปสติก อยากกินอะไร
อยากเล่น
กินอะไร
อยากเล่น
ไหนบอกไอติม ดูไหนหนูบอกไอติม ไปเลยไปเอาไอติมเลย ไอติมอยู่นู่น อร่อยไหม เอา <laughs>
อืม น้องน้อง
แบบน้อยๆนี่ก็ได้อะไร เช็ดปากก่อน อ้าว
อยากไปเล่น
เล่นอะไร ไหนตังหนูอะ ตังหนูอยู่ไหน
อ่ะ
ไหน
ไม่มี ถ้ามันมีไฟ ก็รู้ไงว่าเขาเปิด ถ้ามันไม่มีไฟก็แสดงว่าเขาไม่เปิด
อะไร มันนี่คืออ้อนเหรอ โอ้ย
โอ้
โอ้ย ดู ขนมสิ
เออ
ถามความรู้สึก
คักค่ะ นวดคือคนนวดไง
มันนวดบ้างไหนเนี่ย
ต้นคอแล้วก็ลงสันหลัง ลงมา
นวดนวดนวดที่ใส่
หน้าเด้ระวัง
เข้าเท่าไหร่
สาวก่อนนี่ละสาว เพราะอยากให้เขาบีบตก
หมดแล้วปะ หนูขับเป็นเหรอ ไปสิ เหยียบแรงๆคันเร่งนะเหยียบคันเร่ง
กันเป็น
แรงไม่ต่างกันกับน้องเลย ไปกลับบ้าน ถึงบ้านแล้วค่ะ กินข้าวกับ แกงไก่ใส่หมากฟัก
ไปน้ำ
ไปซื้อกาแฟแป๊บเดียวนึงก็ได้ ยังเล่นมาด้านได้เด็ดนี่ กาแฟมาจุดที่เหนือนี่นะ
อ๋อมันแรงกับเปลวเกิบ
ไปซื้อกาแฟ
ค่ะพรุ่งนี้ผู้ปกครองมา พรุ่งนี้ผู้ปกครองมาประชุม
โอ้
ประชุมผู้ปกครองพรุ่งนี้
โอ้คำว่าวันที่สิบห้านะ
อ่าพรุ่งนี้นะสิบห้านะประชุมผู้ปกครองสิบหกนักเรียนมาจริงค่ะ
จ้า จ้า
ค่ะ
นอนนอนไปนอนมาเพื่อนกับฮอนที่กัน
มีที่นอนอยู่บ่บ้านนะ
เออตอนตอนนั้นพี่ยังบ่มีตอนยังน้อยนะ แต่ไงแล้วพี่มีแล้ว ที่นอนไอเดฟ ที่นอนไอเดฟ
บริสุทธิ์ให้สปอโดนัท
กินซี่ที่ซื้อมาเพื่อบางมื้ออาจจะได้เป็นแบบ ลูกไผ่ฝรั่ง ลองชิมดูค่ะ
เป็นอะไรรสชาติ
ลองชิมดู
กินน้ำ
เดี๋ยวให้ยายชิมก่อน ยายอย่าเพิ่งพูดนะ พีทกิน ไอ้กัดสีแดงมัน อ่ะพูดมา
เข้มมาก
เนาะมันเป็นแบบ เค็มแหงแล้วมันกลิ่นขึ้นสีหาดดิ
งำงำงำบูด
เอาอีกไหม
ทำไมถึงแพงมาก
เคี้ยว
เฮ
เคี้ยวเคี้ยวลงเสร็จแล้วจะอร่อย
ฮึเพิ่ม
เขาพัดสหันสนี่ปะ
อันนี้เขากินกับพวกแครกเกอร์ขนม ขนมมันแข็งๆนะ
เข้ม
<laughs> เดี๋ยวเอาไปให้ตาลองกันนะคะ อันนี้เอาออกมาจากตู้เย็นแล้วแบบมันหึงค่อนข้างที่จะหึงนิดหน่อยก็เลยเบื่อย ตา ค่อยได้อันแสบมือเจ้ากิน จะบอกว่าอันนี้ชิ้นละสี่สิบสี่บาท
อืม
อ่ะชิม อย่ากินสีแดงมันเด้อ
นั้นมันเป็นหยัง
แกะออกสีแดงนะ มันกินไม่ได้มันเป็นเปลือกมัน อันนี้คือชีสนะ
เป็นรู้สึกคือ บอกโอ้ยเข้มเลย
กินข้าวใหญ่แท้
เข้ม
เคี้ยวเข้าไปเคี้ยวก่อน
ไปสิกินเนี่ยนี่ เอามาให้หยัง ไปสิกิน
อยากกินอันสีแดง
กินนะแม่
โอ้
อยากกินอันสีแดง
กิน
โอ้
กินหนึ่งคำคันเข้าไป
เอาโอเค
บ่
ชิมรส
อยากกินอันสีแดง
สีแดงกินไม่ได้ มันเป็นเทียน สีแดงกินไม่ได้
สีขาวเนี่ย
บ่ เค็ม
รีวิว
เอา เอา
เต็มสิบ ให้เท่าไหร่ เต็มสิบให้เท่าไหร่ บอย น้องพี่เต็มสิบให้เท่าไหร่
ยี่สิบ
หุ่น คือเมื่อกี้ซะเมื่อกี้นี่ ยี่สิบคืออร่อยมากนะ
เอา
เอา
สอง
เหลือโจโจ้นะคะยังไม่กิน แต่ว่าถ่ายให้มันดูแล้ว เดี๋ยวมาดู reaction โจโจ้ตอนกิน <laughs> วันที่ไฟดับ เราก็อพยพ ครอบครัวออกมาอยู่ตูบหน้าเฮือน
ตัวเปิดไฟตอน
ไหนน้องพีชอยู่ไหน
นี้
โอ้มื้อนี้ได้ถังใหม่
เอาเน็ตมา
มาและนิดค่ะหาไฟค่ะบ่มา มาก็ได้อุ้ย
ไฟดับอะยาน
เราไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเน็ตมาแต่ว่า ไฟไม่มาเมื่อกี้หามาแล้วก็ดับแมป แล้วก็ไปเลย
แซ่บ
กลิ่นอยู่หัน
เพชร
เบิ้งขี่ไปสิแตก
เอาไว้เอาไว้ เดี๋ยวนะจานนะ
โจน่ากลัว
คือผีนี่บ่
นี่นอนเบิ่งดาว นอนเบิ่งดาวอยู่หน้าเฮือน เออยายก็จะเยื่องลบไปลบมาตัวละ
เรียงกอง
คักแค่นี้ ดูดาว